ตอนนี้เราขับออกมาจากสนามบินแล้ว อากาศดีมากๆ แล้วก็ท้องฟ้าก็สวยงามมาก ดูสิฮะ ตรงนี้เหมือนตรงไหน
วิวก็สวยนะ
ดู
Es una ciencia muy complicada.
เรามาถึงยอดม่อนแจ่ม ก็ต้องเดินขึ้น นี่ วิวเชียงใหม่สวยมากเลยนะคะ เห็นไปถึงพม่าเลยอะ ไหว แต่ต้องเดินช้าๆ เดินขึ้นอะไม่เจ็บเท่าเดินลง นิดหนึ่ง Untersberg นี่คือ Untersberg
ไม่ม่อนแจ่ม
โอเค ม่อนแจ่มตรงนั้นถ้าถ้าพ้นตรงนั้นขึ้นไปก็จะเป็นไร่อ่าไร่ส้ม
ไรส้ม
ที่เราเคยไปถ่ายรูปกันมา
ตัวตัว
แต่ช่วงนี้เขาปิดถนนนะ เขาไม่ให้ขับรถ เขาให้เดินขึ้นมาเท่านั้น
ก็ให้เดินขึ้น
เออ เพื่อแบบ
ไม่ใช่ฤดูไร่ข้าวโพดด้วยก็เลยไม่มีข้าวโพด
ใช่ ใช่ มองข้างหลังเห็นเชียงใหม่นะคะ
เห็นตัวเมืองเชียงใหม่ไหม
เห็น
คือเห็นยอดดอย
ผักพื้นเมืองแถวนี้จะเป็นกะหล่ำนะคะ
เหี้ยเที่ยวเมืองนอกไงเหมือน
<laughs> โห นี่ฝั่งนี้เป็นพม่าแล้วนะ เลยไปอีกนิดนึงนะ
ใจทันนะ
ทัน คิดถูกที่ไม่เอาเป้และเสื้อกันหนาวมาเพราะว่าเดินมันก็อุ่นๆ เมื่อไหร่จะถึง เย็น เขาชอบเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ตรง ยอดสูงสุดเนาะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็ ตรงนี้จะเป็นเจดีย์ พระ เออมีมีพระประธาน นั่งอยู่ ตอนเย็นก็เดินมา จอดรถแล้วก็ข้ามสะพานนี้นะคะ จอดรถใกล้ๆสะพานนี้ จอดถึงสามทุ่ม ชั่วโมงละหนึ่งยูโร อันนี้เราคงไม่ได้ขึ้นหรือจะขึ้นก็ไม่รู้ พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
也就是说，有些孩子他们自己上网
อุ๊ยเจอคนไทยค่ะ คนไทยใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ มากับมืออะค่ะ
พูดไม่เพราะอะไรเงี้ย
มากับคุณมืออะค่ะ ขับรถให้คุณมืออะค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินเล่นอยู่ท่ามกลางถนนช้อปปิ้ง ไม่มีคนแล้ว ใช่ เราจะกินอาหารกันค่ะ